สูงมากเลยนะคะ
สูง 172
สูง อ่าเห็นไหมหนูต้องหุ่นแบบนี้
172ค่ะ
หนูต้องสูงแบบพี่เขาสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เป็นหุ่นนางแบบได้เลยอ่ะอืม
มาที่ชั้น2ได้เลยเราจะเปิดตั้งแต่6โมงครึ่งจนถึง10โมงครึ่งใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าช่วงเวลาเนี้ยค่ะถ้าแบบว่าไม่อยากอยู่ในห้องอ่ะมันจะมีตลาด night market ที่ยังเปิดอยู่ในช่วงนี้จะปิดประมาณ5ทุ่มนะคะสามารถพาน้องไปเดินได้ค่ะไม่ไกลจากที่นี่มาก
เหนื่อยแล้ว ฟิตเนสเปิดกี่โมง
ฟิตเนสตอนนี้ของเรายังไม่เปิดค่ะเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงที่แบบยังไม่เปิดใช้บริการไม่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพราว พรีม แชนแนล วันนี้เราก็มาที่เมเว่นนะคะโรงแรมเมเว่น
อยู่ที่หัวหินนะครับ ไปเช็คอินกัน
ใช่แล้วค่ะ
ทุกครั้งที่ขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะพาไปเฉพาะชั้นที่เราอยู่เท่านั้นนะคะในกดตรงช่องสีดำตรงนี้นะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไปเลย
อันนี้จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งเหมือนกัน
มาแล้ว
ใช่อันนี้จะเป็นห้องส่วนตรงนี้จะเป็นห้อง
แต่ว่าใช้สองห้อง
corner service ของเรานะคะ แล้วก็ตู้เซฟ bathrobe slipper ไฟฉายจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าด้านนี้นะคะ ตัวยูบิงโกตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเว็บไซต์ของโรงแรมของเรานะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถใช้โทรศัพท์สแกน QR code ตรงนี้ค่ะสามารถออเดอร์อาหารผ่านตัวเว็บไซต์ตัวนี้ได้หรือไม่ก็ต้องการสิ่งของภายในห้องค่ะเพิ่มเติมสามารถกดออเดอร์ภายในเครื่องนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าจะสะดวกกดศูนย์ลงไปด้านล่างได้เลยนะคะต้องการอะไรเพิ่มเติมกดเรียกย่าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าไงเดี๋ยวย่านำสัมภาระขึ้นมาให้นะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทะลุได้ไหมคะ
ห้องน้ำ
ทะลุได้ค่ะทะลุเข้าห้องน้ำได้ค่ะ
ลองเปิดดูครับลองเปิดดู
นี่ค่ะ
อ่า
นี่
ทะลุได้เลย
ตอนกลางคืน วันนี้โรงแรมเมเว่นค่ะหัวหินนั่นเองนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่เดือนนะคะก่อนที่จะเป็นโควิดแล้วก็เปิดแต่แล้วก็โควิดมาเลย หลังจากนั้นก็คือเพิ่งต้อนรับตอนหลังโควิดนี้เองค่ะเป็นโรงแรมเปิดใหม่ห้องพักสวยมากค่ะมาดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กว้างมากเลยเป็นห้อง deluxe นะคะเตียง ไซส์ใหญ่นะคะเตียง king ค่ะ นี่ เป็นแผ่นไม้เตียงนุ่มไหมทดลองโอ้นุ่มมากอ่ะโอ้
เด็กๆอยู่ไหนเนี่ย
เด็กๆทำอะไรอยู่คะ
เป็นไงเป็นไงที่พาน้องพีมาเที่ยวที่ไหนคะ
มาเที่ยวที่ ไม่รู้
<laughs> หัวหิน
ไม่มี
พี่พาสำรวจห้องน้ำหน่อยสิคะ
หนัง ด้วย
นี่ห้องน้ำสวยไหมเปิดประตูได้สองด้านเลยเหรอคะ
สองด้านเลยค่ะ ไม่หนังถอดเฟซชิลดีกว่า
อืมเออ
ไอโยไปเก็ตเลย ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงไม่ต้องใช้ลูกครับ วางไว้ครับ เดี๋ยวพี่ยาขึ้นมานะ ไปเราเจอวิวอะไรบ้างเอ่ยไหนลองไปดูซิ
วิวบรรยากาศของตัวเมืองหัวหินค่ะ แล้วเปิดตรงไหนคะเนี่ย
เปิดยังไงเนี่ย
เอามือออกค่ะ
พี่ไม่ว่างนะ
เอามือออกค่ะ เอามือออกค่ะ อ๋อ ด้านนอกนี่เอง ว้าว
โอ้โหน้องพี
นี่เราดูโต๊ะไม้ของเขานะคะ โต๊ะไม้ลายไม้สวยมาก
ลายไม้สวยมากเลย
เป็นไม้แท้เลย
โอ้บลุม
นิ่มมากเลย
โอเค งั้นพวกเราขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนกันก่อนนะคะ พรุ่งนี้ยังต้องมี
กิจกรรม
กิจกรรมที่แสนสนุกสำหรับเด็กๆเลย แล้วพรุ่งนี้เราจะอัดคลิปมาฝากทุกคน
โอเค ไปนอนกันเถอะค่ะ บ๊ายบาย
เอามาถ่ายรูปก่อน
แล้วค่ะ โอเค ทีนี้นะคะเราก็จะใส่ชุดว่ายน้ำไว้ข้างในนะ
มีความพร้อมมากเลยนะ
แล้วเสร็จทีนี้นะคะเราก็จะลงไปทานบุฟเฟ่ต์อาหารเช้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอคุณแม่อาบน้ำก่อน นี่น้องเอียงได้ด้วย แล้ว
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
มาเลย
วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
36.5 ค่ะ 36.5
เชิญครับ ขอบคุณครับ โอ้ มีเปลือกหอยด้วย
ไม่มีอะไร
นะหนูอยากกินอะไร
อ้าวหนูอยากกินไข่ดาว
ไข่ดาวก็มีนะ
นี่อะไรอะ ฝรั่ง มันฝรั่งค่ะ
ครับ
ไส้กรอกหมู
โอ้โต๊ะก็มีกั้นไว้เรียบร้อย
โต๊ะไม่ต้องเรียก
นี่ social distancing นี่กั้นกันเรียบร้อย ของผมขอกาแฟด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน breakfast นะคะ
กันเลยค่ะ
ส่งกับมี
โอเคเรามาตรงที่สระว่ายน้ำนะคะ แต่เราไม่ได้เล่นนะคะ เราก็แค่จะมาถ่ายรูปชมวิวเพราะว่าเวลาฉันอยู่ในห้องแอร์มันช่างหนาวเหลือเกิน No ว่ายน้ำ นี่
<laughs>